ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Terraria ใน PC เวอร์ชัน 1.4.3.6 นะครับ ในการเล่นครั้งนี้เรามาเปิดซีรีส์ summoner ซึ่งจัดได้ว่าเป็นความยากระดับที่ยากที่สุด เพราะว่าเรามาเล่นในโลกของ Master Mode เริ่มเกมเป็นครั้งแรกเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะข้ามขั้นตอนของการตัดต้นไม้ และในการตัดต้นไม้นั้นก็จะมีอุปสรรคก็คือสลาม เจ้าสลามเนี่ยแหละคือสิ่งจำเป็นในช่วงต้นเกม สิ่งที่ดีที่สุดในวันแรกที่เราจะสามารถทำได้ นั่นก็คือการตัดต้นไม้และสร้างบ้าน เพื่อเป็นที่อยู่ของเรา กำบัง Enemy และเป็นที่อยู่ของ NPC ขอเวลาผมตัดไม้สักครู่ แล้วเราค่อยมาเริ่มสร้างบ้านกันเลย บ้านที่เราจะสร้างนั้นค่อนข้างจะสร้างง่าย และเป็นบ้านที่ทุกคนสามารถทำตามได้ เป็นไอเดียที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่ แต่สามารถใช้อยู่รอดได้ในทุกค่ำคืนของ Terraria เราจะทำการปูพื้นไม้ก่อน แล้วเราก็จะสร้างกำแพงขึ้นมาบนหัวของเรา นี่แหละคือประสบการณ์การเล่นเกม Terraria มา 8 ปี ย้ำ 8 ปี 8 ปีนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ ถึงจะสร้างบ้านได้ไม่เสร็จเท่าไหร่ แต่ตะวันก็ส่องกลางหัวแล้ว อย่างที่รู้กันว่าเวลาเป็นเรื่องสำคัญ ในเกม Terraria นั้น เวลาเดินเร็วกว่าโลกความเป็นจริง อย่างที่รู้ว่าการสร้างบ้านนั้น ถ้าไม่มี wall ก็จะไม่สามารถเป็นห้องได้ เราจึงต้อง craft wall มาเพื่อวางในบ้านของเรา และเราก็ได้ห้องเป็นห้องแรกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องที่ไกด์น่าจะอยู่ เสร็จแล้วไปสองห้อง เดี๋ยวมารอดูกันอีกว่า ก่อนจะถึงเวลาค่ำเราจะได้มากี่ห้องกัน แล้วเรามารอลุ้นกันว่าเราจะตายกันกี่รอบในซีรีส์นี้ เวลาผ่านไปช่างเร็วเหลือเกิน เรายังสร้างบ้านได้ไม่เสร็จเท่าไหร่ หวังว่าค่ำคืนนี้คงจะรอดผ่านฝูงซอมบี้ไปได้ อยากบอกว่าทรัพยากรในเกม Terraria นั้นมีอยู่อย่างจำกัดโดยเฉพาะต้นไม้ที่เราตัดมานะครับ มันไม่พอ เราก็ต้องทำภารกิจเพิ่ม นั่นก็คือการออกจากบ้านตอนกลางคืนเพื่อไปตัดต้นไม้ เป็นความคิดที่สิ้นคิดจริงๆ และใช่ครับ นั่นก็หมายถึงความตาย ตายในเกมแรก และจะต้องมีการตายในต่อๆไป อยากชมตัวเองว่าสร้างบ้านได้รวดเร็วจริงๆ ในวันแรกสร้างบ้านได้เท่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วใน Master Mode คนจะสังเกตเห็นฝั่งขวาจะมีฝูงซอมบี้มากันเยอะแยะนะครับ แต่ไม่สามารถเข้าบ้านเราได้ เพราะเราได้ทำการไม่ติดตั้งประตูในทุกทิศทางทั้งซ้ายและขวาของตัวบ้านนะครับ เราจะไปติดตั้งชั้น2กัน เพราะว่า Enemy หรือว่า Monster จะกระโดดขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ในการสร้างบ้านตอนกลางคืนการติดทอร์ชเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่งั้นจะมาคลำทางเหมือนผมไม่ได้ เราจะติดวอลเพื่อทำให้บ้านเราสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราติดเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาบอกความลับเล็กๆน้อยๆกันในซีรีส์นี้นะครับสำหรับความลับเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ เราจะหาเป็นดอกไม้ของอบิเกลใน EP ต่อไปนะครับ ใครไม่อยากพลาดชมการตามหาดอกไม้ของอบิเกลของผมก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆด้วยนะ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ